และปรากฏเป็นงานศิลปะมากมายทีเดียว ช่างปั้นซึ่งคลุกคลีใช้ชีวิตอยู่กับดิน จึงรู้ซึ้งถึงคุณค่าของดินเป็นอย่างมาก อย่างเช่นคุณวัฒนา ป้อมชัย ช่างปั้นที่ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ได้ปฏิเสธการใช้ชีวิตสมัยใหม่ และหันกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับดินอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลา ทำนา การใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติ ทำให้ลูกชายทั้งสองคน ได้มีโอกาสคืนกลับสู่ธรรมชาติ ซึ่งอบอุ่นและเกื้อกูลต่อชีวิตค่ะ นี่คือครอบครัวป้อมชัยค่ะ คุณวัฒนาป้อมชัยกับลูกชายทั้งสอง คือปฏิกรกับปฏิมาป้อมชัย คุณวัฒนาเป็นศิลปินนักปั้นรูปดินเผา ก็เลยตั้งชื่อลูกชายทั้งสองคนแปลกไม่เหมือนใคร ปฏิกรคนโต ชื่อพี่ปั้น ปฏิมาลูกชายคนเล็ก ชื่อน้องปั้น พี่ปั้นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองส่วนน้องปั้นอายุห้าขวบยังไม่เข้าโรงเรียนค่ะ คุณแม่เป็นพยาบาลต้องออกไปทำงานแต่เช้ากว่าจะกลับก็ค่ำ ทั้งพี่ปั้นน้องปั้น ก็เลยอยู่กับคุณพ่อเป็นส่วนใหญ่ บ้านนี้อยู่ที่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา อยู่ริมถนนใหญ่ค่ะแต่ว่ามีต้นไม้มาก ก็เลยช่วยลดความวุ่นวายและเสียงต่างๆลงไปได้มากทีเดียวคุณวัฒนามีเชื้อสายมอญครอบครัวมีฝีมือทางเครื่องปั้นดินเผามาหลายชั่วอายุคน เคยไปอยู่ที่โน่นที่นี่มาหลายแห่ง ในที่สุดก็กลับมาอยู่ที่บ้านด่านเกวียนและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขใกล้ชิดกับธรรมชาติที่นี่ ในพื้นที่เจ็ดไร่ ประกอบไปด้วยบ้านสองชั้นหลังเล็กในดงไม้ มีสัตว์เลี้ยงหลายชนิด ทั้งเป็ด ไก่ สุนัข บ่อเลี้ยงปลา ไม้ผล และไม้ยืนต้นหลายชนิด ทำนาในเขตบ้าน และมีโรงปั้นดินอยู่ในเขตบ้านด้วยค่ะ นี่คือลุงอิ่มค่ะ ช่างปั้นฝีมือเป็นที่เลื่องลือของด่านเกวียน แต่ชอบใช้ชีวิตสงบสงบ ก็เลยมาทำงานอยู่กับคุณพ่อของปั้น วันหยุดอย่างวันนี้เด็กๆตื่นแต่เช้าค่ะ พอกินข้าวแล้ว คุณพ่อก็เริ่มเปิดร้านขายเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งอยู่บริเวณติดกับถนนใหญ่ ชื่อร้านสองปั้นค่ะ พี่ปั้นกับน้องปั้นก็ช่วยคุณพ่อปัดกวาดจัดร้านด้วย ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา คนทั้งประเทศรู้ว่าเป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญ เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนที่มีชื่อเสียงและทำรายได้เข้าหมู่บ้าน มีทั้งที่ประดิษฐ์เป็นงานศิลปะ และทำขายทีละมากๆตามความต้องการของตลาด ร้านของคุณวัฒนาถือเป็นร้านเล็กๆนะคะ ทำงานแบบงานศิลปะ ไม่ค่อยเร่งผลิตสินค้าเท่าไหร่นัก ใครมาซื้อก็ขายไป หรือใครจะสั่งทำก็ทำตามความต้องการของลูกค้าเท่าที่จะทำได้ คุณวัฒนาบอกว่า ดินได้ทำให้ความคิดความฝันปรากฏเป็นรูปร่างต่างๆ ยิ่งนับวันก็ยิ่งเห็นคุณค่า ชีวิตจึงควรเรียบง่ายติดดิน ลูกๆทั้งสองคนก็พลอยรับเอาความคิดนี้ไปด้วย เวลาพ่อปั้นดิน ลูกก็ปั้นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูผลงานของพี่ปั้นกับน้องปั้นกันนะคะ
เพราะเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียว
การปั้นดินนั้น ใช้ดินเหนียวละเอียดมาผสมกับน้ำให้อ่อนนุ่มพอเหมาะ จนสามารถทำเป็นรูปต่างๆได้ตามต้องการ ระหว่างที่คุณพ่อปั้นรูปกึ่งลอยตัวสำหรับติดฝาผนัง พี่ปั้นกับน้องปั้น ก็ปั้นเหมือนกันค่ะ เวลาเด็กๆจะปั้นอะไรนั้นไม่ยากเลย เพราะเป็นการปั้นตามความคิด ปั้นไปพลาง ฝันไปพลาง จะออกมาเป็นแบบไหนก็ไม่เป็นไร สำคัญที่ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ต่างหาก อ้าว คุณพ่อก็กำลังปั้น คุณลูกก็กำลังปั้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังปั้นอะไรกันอยู่คะเนี่ย ไหนพี่ปั้นปั้นอะไรอยู่คะ
เรือใบ
กำลังจะปั้นเรือใบนะคะ
บ้านเสร็จแล้ว
ปั้นเสร็จแล้วไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิคะ แล้วน้องปั้นล่ะคะ น้องปั้นกำลังปั้นอะไรอยู่นะ
ทะเล
ปั้นเรือเหมือนกัน สองพี่น้องกำลังจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ ไปทางเรือซะด้วย
ที่ทะเล
จะไปทะเลแล้วนะคะ เอ๊ะ น้องปั้น อันนั้นของใครคะเนี่ย นี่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 ใครปั้นคะ
ป้า
น้องปั้นเป็นคนปั้นรูปอะไรคะน่ะ
งัว
รูปวัวเหรอคะ เอ๊ะ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิคะ มันจะเหมือนแมวไหมคะเนี่ย แมวมากกว่ามั้ง แมวหรือวัวคะ
เฮ้ยเปื้อนแล้ว
อ่าค่ะ ระวังหน่อย วัวนะคะ ดูตรงไหนคะที่เป็นวัว
เขา
อ้าวล่ะ วัวมีเขา แมวมีเขาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแน่นอนเลยนะคะ ไหนไหนขอดูหน่อย อ้าวล่ะค่ะ แล้วใครปั้นอะไรกันอีกคะเนี่ย พี่ปั้นล่ะคะ พี่ปั้นปั้นอะไร
ฟันงู
ปั้นงูแล้วนะคะ เอาล่ะ แล้วนี่ล่ะคะ อะไรกันบ้างที่ปั้นมาแล้ว
หมู
มีหมูนะคะ กำลังอยู่ในเล้า มีรางข้าวด้วย นี่ล่ะคะ อะไรคะ
ปู
มีปูนะคะ ตรงไหนเป็นก้ามของมันคะ พี่ปั้น
ตรงนี้
เอาล่ะ มีก้ามสองก้ามนะคะ มีหอยนี่แน่ดูแล้วใช่แน่ๆเลย
เสร็จแล้วเลย
ไหนถามพี่ปั้นหน่อยสิคะว่าทำไม ทำไมพี่ปั้นถึงปั้นงูล่ะคะ
งูมันนั่นงูมันดุดี
มันดุดีนะคะ แถวๆนี้มีงูไหมคะ
มี
มีงูด้วย
มีหนู
เอ๊ะ อันตรายไหมคะงูเนี่ย
อันตรายมีตะขาบด้วย
อันตรายนะคะ มีตะขาบด้วย มีหลายอย่าง แต่ว่านี่เราปั้นงูนะคะงูมันกำลังู
แล้วก็มีหน
มีหนูด้วย งูมันคงกินหนูนะคะ อ่าละค่ะ น้องปั้น ปั้นงูบ้างแล้วเหรอคะเนี่ย ใช่ไหมคะ งูอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ มีงูสองตัว มีเรือหลายลำเลย นี่อะไรคะ น้องปั้น
ขนมปัง
ขนมปัง น้องปั้นชอบกินขนมปังเหรอคะ ชอบหรือเปล่า
อันนี้ใช่เดือนกำลังจะขนม
ไส้เดือนกำลังเจาะขนมปังอยู่ มันกินขนมปังเหรอคะ
<laughs>
มีไส้เดือนกี่ตัวคะเนี่ย
สอง
มีไส้เดือนสองตัว เอ๊ะ อันนั้นก็คล้ายๆจะเป็นหอยแต่ไม่ใช่หอยเชลล์ค่ะ หอยอะไรคะน้องปั้น
หอยแครง
หอยเชลล์เหมือนกันเหรอคะไหนดูสิ
หอยแครง
หอยแครง อืม และนี่ล่ะ หอยแครงเหมือนกัน แต่นี่ไม่ใช่แน่ๆเลยค่ะ ไม่เหมือน มันเป็นอะไรคะ
หอยทาก
เป็นหอยทาก มันกำลังจะไปไหนคะเนี่ย นอกจากรูปเรือ
นกใช่ไหมคะ
ปู พี่ปั้นยังปั้นรูปนกกระทา
เอาล่ะและนี่ล่ะคะ งู
หมู
งูนะคะมันกำลังทำอะไร
หอย และอื่นๆอีกหลายอย่างเลยค่ะ
นะคะก็จะเป็นวัวนะคะเอาล่ะและอันไหนที่เป็นขนมปังล่ะคะน้องปั้น
ส่วนน้องปั้น ก็เก่งเหมือนกัน มีผลงานหลายชิ้นทีเดียว
ชี้หน่อยชี้หน่อยอันนั้นนะคะไหนมีไส้เดือนกี่ตัวคะไหนที่บอกไว้
นอกจากวัว เรือ ก็มีหอยแครงกับหอยทาก
ไหนพี่ปั้นชี้ก็ได้อ่ะน้องปั้นก็ชี้นั่นนะคะกี่ตัว
ขนมปังกองรวมกันสูงเชียวค่ะบอกว่ามีไส้เดือนกำลังกินขนมปังอยู่ด้วย
สองตัว ตัวนะคะเอแล้วตรงนั้น
เวลาปั้นดิน เด็กๆคิดอะไรแปลกๆได้เยอะเลยค่ะ พอปั้นดินจนเริ่มเบื่อ ทั้งสองปั้นก็ไปเล่นใกล้ๆพ่อ เมื่อก่อนน้องปั้นชอบซุกซนระหว่างที่พ่อทำงาน คุณพ่อก็เลยแบ่งพื้นที่ให้พี่ปั้นกับน้องปั้น วาดรูปหรือปั้นได้เองบนดินเหนียวใกล้ๆกัน เป็นการฝึกฝนและแสดงความสามารถของทั้งสองคน พออยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซุกซนที่อื่น เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือได้ใกล้ชิดกับคุณพ่อตลอดเวลาเลยค่ะ ภาพที่พี่ปั้นกับน้องปั้นวาด มักจะเป็นรูปดวงอาทิตย์ บางทีอาทิตย์ก็ยิ้ม บางทีก็ร้องไห้ แล้วแต่อารมณ์คนวาด น้องปั้นวาดรูปดวงอาทิตย์ ส่วนที่กลมๆรูปนี้บอกว่าเป็นเปลือกหอยเชลล์ค่ะ เป็นหอยเชลล์ที่สองฝาประกบกัน ส่วนพี่ปั้นวาดรูปดวงอาทิตย์ บ้าน และนกกำลังบิน
ฝากตะวันไว้ในดิน ฝากดวงจันทร์ไว้บนดิน ส่องประกายทั่วแดนดิน ฝากตะวันไว้บนดิน ฝากดวงจันทร์ไว้บนดิน ส่องประกายทั่วแดนดิน ถิ่นเราบ้านเราสวยงาม ปั้นก่อนดินได้ตามใจ อยู่ที่ใคร ปั้นอะไร ปั้นตามฝันมือเธอมือฉัน แบ่งปันกัน ฉันมอบให้เธอ ดินมอบให้เรา มือเราปั้นเอา ดินน้อยมือน้อยใจเราผูกร้อยก้อนดิน งดงาม ฝากตะวัน ไว้ในดิน ฝากดวงจันทร์ไว้บนดิน ส่องประกายทั่วแดนดินถิ่นเราบ้านเราสวยงาม ปั้นก้อนดิน ได้ตามใจ อยู่ที่ใคร ปั้นอะไร ปั้นตามฝันมือเธอมือฉัน แบ่งปันกัน ฉันมอบให้เธอ ดิน มอบให้เรา มือเราปั้นเอา ดินน้อยมือน้อยใจเราผูกร้อยก้อนดิน งดงาม
เด็กๆก็คงจะโชคดีเพราะว่าคุณพ่อทำงานเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วเด็กๆก็มีโอกาสได้ร่วมสัมผัสด้วย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะการที่มีลูกแล้วก็ด้วยวิชาชีพแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้คุณตองหันกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติมากขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ใน ใน ใน อ่า สังคมที่ เอ่อ ในเมืองมาพอสมควรนะครับ แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะ ถ้ามีโอกาสน่าจะอยู่กับ อ่า ธรรมชาตินะครับ ที่ ที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ ลักษณะ อ่า ถ้าเราอยู่ใกล้ธรรมชาติเนี่ย อยู่สภาพแวดล้อมที่มัน มันดีนะครับ ปกติ แล้วก็อากาศก็ สิ่งแวดล้อมก็ไม่สับสนมากในลักษณะ ครับ ก็ช่วยให้ลัก ษ ลักษณะ อ่า ครอบครัวเนี่ย อ่า ไม่มีตัวแปร ไม่มี อ่า อ่า ความคิดที่ อ่า สับสนเข้ามามาก เพราะเราสามารถที่จะแก้จุดนี้ได้โดยใช้ตัวธรรมชาติ ตัวสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ มา อ่า อ่า เปลี่ยนแปลงนิสัย พฤติกรรม อารมณ์ จิตใจต่าง ๆ นะครับ ซึ่ง อ่า การพัฒนาต่าง ๆ นะครับของเด็ก ครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นวัย เป็น อ่า ระดับนี้ครับ บางทีต้องอาศัยพวกนี้สูงมากครับ โดย โดยทั้งหมดนี่คือธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะเป็นตัว ตัวทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกกับ อ่าได้อารมณ์ได้ความรู้สึกแล้วก็เอามาทำงานเอามาใช้เอามาอ่าเล่นกันอะไรต่างๆเนี่ยได้ได้เกิดความคิดที่สร้างสรรค์นะครับตัวตัวตัวเหล่านี้อ่าสภาพอย่างนี้เนี่ย จะทำให้เด็กเนี่ยมีความคิดอ่าจินตนาการที่ดีครับที่สร้างสรรค์ครับ
แล้วก็เห็นหอยแล้วก็เห็นอันนี้ด้วย
เวลาวาดรูป
เดี๋ยวไปดู
เด็กเกือบทุกคนมักจะวาดรูปบ้าน เดี๋ยวพี่ปั้นจะพาไปชมรอบๆบ้านกันค่ะ
เพราะเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียว
ดินที่มีปุ๋ยดี มีความอุดมสมบูรณ์ จะมีไส้เดือนอยู่อาศัย ถ้าใช้สารเคมี หรือยาฆ่าแมลงมากๆ ไส้เดือนก็จะตายค่ะ ไส้เดือนมีประโยชน์ คือช่วยพรวนดินให้ร่วนซุยตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้กำลังหาไส้เดือนไว้เป็นเหยื่อเพื่อจะตกปลาค่ะ บริเวณบ้านของปั้น มีบ่อเลี้ยงปลาสองบ่อ มีปลาเยอะแยะเลยค่ะ รอเลยใช่ไหมคะเนี่ย ตอนนี้ ตอนไหนที่เราจะโอ้ นั่นคือปลาอะไรนะ โดยมากในบ่อนี้จะมีปลาอะไรมากคะเท่าที่
ปลา
พี่ปั้นเห็น
ปลาดุก
ปลาดุกปลาหมอมีไหมคะ
มี
ปลานิลล่ะคะ
ปลานิลก็มี
ปลานิลก็มีแล้วปลาอะไรเยอะที่สุดล่ะคะ
ปลาซิวเยอะที่สุด
เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันกระโดดน้ำ
มันหนีปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่มันจะกินปลาเล็ก
แล้วยังไงคะมันว่ายน้ำหนีกัน ปลาตัวใหญ่ที่สุดมันจะตัวสักขนาดไหนไม่รู้เนาะที่นี่ บ่อเนี้ย
เข้าขาน้องปั้น
ขนาด เท่าขาน้องปั้นเหรอคะ ส่วนมากปลาพวกนี้มันมาจากไหนคะ
มา มาจากเหมืองปลาปลาที่พ่อเอามาปล่อยปลาดุก
อืม
แมงดาด้วยเอามาปล่อยตรงนา
อ๋อ ทำไมถึงเอาแมงดามาปล่อยล่ะคะ
เอาซื้อเอา เอาซื้อมาแล้วก็ปล่อย
อ้าวทำไมถึงไม่ทำเป็นอาหารล่ะคะ
ซื้อมา พ่อไม่กล้าทำ
อ๋อ พ่อสงสารมันเหรอครับ
ตอนนั้นแม่ซื้อปลาร้ามาว่าจะเอา เฮ้ยไม่ใช่ทีนี้แม่ซื้อปลากระดีมาว่าจะทำปลาร้า ทีนี้พ่อเลยเอาปลากระดีไปปล่อยหมดเลย
<laughs> ปล่อยลงในบ่อนี้หรือเปล่าครับ เนี่ย แล้วตอนช่วงที่หน้าน้ำมาแล้วก็ปลามันมากับน้ำด้วยเนี่ย มันเป็นหน้าที่มีน้ำเยอะๆเหรอคะ
ใช่หน้าฝน
หน้าฝนนะคะ แล้วหน้าฝนที่บ้านของปั้นปลูกข้าวด้วยใช่ไหมคะ ทำนาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ ใครทำนากันบ้างคะ มีคุณพ่อแล้วมีใครอีกคะ
มีตา
คุณตาอิ่มช่วยกัน
ใช่
แล้วอย่างตอนช่วงที่พอเป็นฤดูที่เขาทำนากันเนี่ย พี่ปั้นช่วยทำอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ปีปีก่อนปั้นช่วยดำนา
ช่วยดำนาด้วย สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกนะคะ แล้วปีนี้เนี่ยเกี่ยวข้าวกันแล้ว ค่ะ ได้ข้าวเยอะเชียวใช่ไหมคะ
เยอะ
เดี๋ยวเราไปดูต้นข้าวเล็กๆในท้องนากันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไป ไป น้องปั้นไปไหมคะ หรือว่าจะเฝ้าเบ็ด เฝ้าเบ็ดหรือจะไปด้วย ไปดีกว่า ไป ไปกันเถอะค่ะ
ไปเดี๋ยวปลาล่า
ในพื้นที่เจ็ดไร่รอบๆบ้าน
ทำไมเขาไม่
ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่
เรียกว่าหนึ่งล่ะ
ด้วยการทำไร่นาสวนผสม
อ๋อเขานับถอยหลังไงคะ
คุณพ่อของปั้น
ตัวได้
พยายามใช้ปุ๋ยให้น้อยที่สุด
อ๋อนี่ไงที่นา
และไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
มีที่นาอยู่ใกล้บ้านแบบนี้ดียังไงล่ะคะพี่ปั้น
เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ รวมทั้งการทำนา
ดีเพราะว่า
ปีที่แล้วใช้วิธีดำนาค่ะ
แม่ไม่ไม่ต้องเดินไปไกล
แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเป็นใช้นาหว่านแทน
ก็เกี่ยวข้าว ที่บ้านเลย
เวลามีน้ำขังอยู่ในนา
ของพี่ปั้น
ก็เลี้ยงปลาในนาข้าวด้วย
ใกล้บ้าน
ชอบ ชอบมาก
ชอบมากเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่า บ้านปั้นนี้ดีนะ
อืม
มีมี มีนาอยู่ใกล้บ้าน
อืม แล้วยังไงอีกคะ เข้ามาช่วยกันตกปลาเอ่อเลี้ยงไก่ด้วยหรือเปล่าคะ
ช่วย
มาด้วยใช่ไหมคะนี่มันต้นอะไรคะเนี่ยพี่ปั้นต้นหญ้าหรือเปล่าคะ
ต้นข้าว
อุ้ยต้นข้าวเหรอคะไหนดูซินี่ไงนี่ไงเห็นรวงข้าวแล้วค่ะ
ต้นข้าว
นี่ ใช่ค่ะแต่มันยังไม่เป็นเมล็ดใช่ไหมคะ
ใช่
เออเป็นต้นข้าวที่คุณพ่อปลูกไว้เหรอคะ
ไม่ใช่เมล็ดมันร่วงมา
อ๋อเหรอพอเมล็ดมันร่วงมันแล้วยังไงคะ
แล้ว ฝนก็ตกดินมันก็ชื้น
อืม มันก็งอกขึ้นมาเป็นต้นข้าว
แล้วตอนที่น้องปั้นชอบมากที่สุดระหว่างการทำนาเนี้ยก็คือตอนไหนคะคะ
ตอนที่เมล็ดอ่อนมันจะงอก
อืมทำไมถึงชอบตอนนั้นล่ะคะ
เมล็ดมันเขียว
อืมมันเขียวสวยดีเหรอคะ ค่ะถึงตอนหน้านั้นเนี่ยมีปลาอยู่ในนาไหมคะ
มี
ปลาอะไรคะที่อยู่ในนา
ปลาซิว
อืมมีปลาซิวมีปลาอย่างอื่นไหมคะ
มี
มีหลายชนิดเลย อ๋อ
ปูก็มี
ปลา เหรอคะปลาพวกนั้นมันมาจากไหนคะ
มาจากเหมือง
อืมมันหนีอะไรมาหรือเปล่าคะหรือว่ามันมาตามน้ำ
มาตามน้ำ
อ๋อแล้วพี่ปั้นก็ได้กินปลาเยอะสิคะ ส่วนมากใครเป็นคนจับปลาล่ะคะ
พ่อ
พ่อจับแล้วพี่ปั้นจับไหมคะ
ช่วยนิดหน่อย
ช่วยนิดหน่อยส่วนมากใช้วิธีไหนจับล่ะคะ
ตก
ตกปลาเอาอืมแล้วก็ตกปลาตอนที่แขกแขกมากันด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ย ในนาน้ำแห้งไปหมดแล้วปลามันหายไปไหนหมดแล้วคะพี่ปั้น
มันอยู่ในสระ
อ๋อมันหนีจากนาไปเหรอคะตอนไหนคะที่มันเริ่มรู้ว่าน้ำจะแห้งแล้ว
ตอนหน้าแล้ง
เออแล้วมันก็ค่อยๆว่ายเข้าสระไปเหรอคะ อย่างนี้ในสระก็มีปลาเยอะแยะเลยสิคะ ดีจังเลยนะคะ
ที่บ้านของปั้นมีเตาเผาสำหรับเครื่องปั้นดินเผาอยู่ด้วยค่ะ
นี่เหรอคะเตาเผา
อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นเอง
ไหนดูสิคะเผาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
พื้นที่รอบๆบ้านถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ด้วยการปลูก
เมื่อไหร่เขาจะเผากันล่ะคะ
ก็ให้เผาให้ตากมันแห้งก่อน
ต้นไม้ ทั้งไม้ยืนต้นและไม้ผลนานาชนิด
แล้วเวลาเผาทีนึงนี่ใช้เวลานานหรือเปล่าคะ
นานครับ
สักกี่วันล่ะคะ
สองวันสองคืนครับ
สองวันสองคืนแล้วคุณพ่อต้องเฝ้าตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเขา คุณคุณพ่อเขาให้ตากับกับลุงเขาเฝ้าครับ
อ๋อค่ะ
เล่นสนุกกันมาทั้งวัน ก็ถึงเวลาอาบน้ำ น่าจะเรียกว่าเล่นน้ำมากกว่า ก็บ่อปลาบ่อเดิมนั่นล่ะค่ะ ตอนเย็น ก็ถึงเวลาอาหารของสัตว์เลี้ยงหลายชนิดในบ้านค่ะ ทั้งเป็ด ไก่ ไก่งวง และสุนัข ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเกือบทุกชนิดก็มาอยู่รวมกันที่ลานบ้าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สนุกสนานค่ะ ลุงอีท ลุงพศ เพื่อนของพ่อซึ่งมาจากในเมือง พี่ฟาง พี่หวาย น้องแหวน ใครต่อใคร พากันมาเยี่ยมเยียนบ้านของปั้น ก็เลยมีการจับปลากันสนุกใหญ่ อาหารเย็นมื้อนี้ อร่อยแน่ๆเลยค่ะ
นอกจากครอบครัวของปั้นทั้งสองจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้ว เพื่อนๆของพ่อและเพื่อนๆของปั้นเองก็ได้มาสนุกสนานในวันหยุดและสัมผัสกับธรรมชาติที่นี่ด้วย นับว่าเป็นการแบ่งปันความสุขอย่างมีค่ามากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ คุณพ่อของปั้นก็หวังว่าการใช้ชีวิตแบบนี้จะทำให้ลูกชายทั้งสองคนเติบโตอย่างเข้าอกเข้าใจธรรมชาติค่ะ